สวัสดีครับอยู่ผมนะรีสตาร์ท
บูม
นะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะริมนะครับแล้วก็ BangDul ครับผมประช่อง
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ BangDul เองนะครับกับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญครับคือ Restart Boom นะครับโอ้โห
ผมสตาร์ทบูมผมคือริมสตาร์ท
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ปัตตานีบาซาร์นะครับผมวันนี้จะ
โอเควันนี้ เราจะทำอะไรครับวันนี้ครับ
ไปแบบขึ้นแบบสวรรค์เนี่ยไม่ใช่ดิชิงช้าสวรรค์
ชั้นสอง <laughs> นี่มันคือสวรรค์ชั้น
อย่างนั้นเลยครับ ไอ้สวรรค์เจ้าก็ชั้น7นะโอ้
ไป
มองเห็นไหมเนี่ย
ด้วย โอ้
โอ้โอ้
เท่าไหร่ครับ1,500เท่าไหร่ครับ
1,200
1,200
นะ แต่ของไม้ต้อง 1,800 นะของไม้
เออได้
เรื่องอะไรคือเรื่องอะไร
เอาขึ้นชิงช้าชิงช้าอ๋อชิงช้า
อ๋อชิงช้าชิงช้าอ๋อ โอเคนะครับผมจ้าแล้วก็ยังไงต่อ
โอเคเดี๋ยวเราก็ก่อนที่จะไปเล่นเครื่องเล่นนะครับเราจะไปกินข้าวก่อนเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วย
ท้องนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาร้านกินข้าวแล้วก็จะไปกินข้าวกันก่อนครับโอเคไป
ใครเพิ่งดูแบบครั้งแรกนะครับผมต้องกด sub นะครับผมกด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจิ้มไลค์ให้เยอะนะครับผมกดไลค์นะ
นะครับจิ้มไลค์ครับจิ้มไลค์ครับจิ้มครับ
จิ้มไลค์ให้เยอะนะครับผม
ครับ
แล้วก็ไป
โอเคไปครับ
ขอโอเคไปกันเลยนะครับผม ยังไง
ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการกินที่ผมมาวันนี้เพราะว่ามันมี อะไรวะ มีอะไรวันนี้
มีผู้หญิงไม่ใช่
เอ้ยวันนี้มันมีเครื่องเล่นที่มาที่ตั้งที่ปัตตานีบาซาร์นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับว่าปัตตานีบาซาร์เนี่ย
มีสวนสนุก
มีสวนสนุกแล้วนะครับปัตตานีก็มีสวนสนุกแล้วนะครับโอเควันนี้เราก็จะ
โอเค
ไปเล่นกันว่ามันสุดแค่ไหนก็ถือว่าเป็นการชดเชยที่ผมทำไฟล์ของที่ผมไปที่ดรีมเวิลด์หายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะมันจะสุดหรือเปล่านะครับโอเค
สุดแน่นอน
ไป
กด subscribe กดไลค์เลยนะครับผมจิ้มไลค์ไปกันเลย
จริงๆถ้าทุกคนสังเกตนะครับข้างๆเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเขากรี๊ดกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วก็ผมอาจจะไม่กรี๊ดก็ได้ เฮ้ยแม่งสาวปัตตานีโคตรสวยเลยครับน้องๆโหสวยเกิน นี่ก็จะมีตั้งแต่ของเด็กเล็กๆเล่นแล้วก็นู่น ชิงช้าแม่งโคตรใหญ่ทุกคนดูดิ แล้วก็เนี่ยมันอันนี้มันดูคล้ายๆกับไวกิ้งของที่ดรีมเวิลด์นะทุกคน แต่คนก็เอาดิวันนี้ผมโดนท้ามานะครับจาก Restart Boom นะครับให้
ไปดูได้นะผมไปดูได้ที่ช่องรีสตาร์นะผมว่า BangDul จะโดนบทลงโทษหรือเปล่านะครับผมนะ
บอกเลยผมไม่โดนแน่นอนนะครับว่ามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ไปดูได้นะผมที่ช่อง โอเคไปดูได้นะผมที่ช่องรีสตาร์นะผมโอเค
โอเคครับ นี่ครับก่อนเข้าก็ต้องทำการล้างมือทำการวัดอุณหภูมิอะไรก่อนนะครับก็นี่เป็นช่วงโควิดก็ต้องอย่างนั้นแหละครับล้างมือแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่าภายนี้มันจะเป็นยังไงบ้างของเครื่องเล่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะดูเลยนะเป็นยังไงบ้างก็แบบโอ้ใช้ได้ได้จริงๆดูดิ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายกับไวกิ้งที่ดรีมเวิลด์นะแต่ว่านี่แบบมันจะหมุนแบบสามมันจะหมุนแบบวงกลมเลยถ้าเป็นไวกิ้งที่ดรีมเวิลด์มันจะหมุนแค่นี้เองอ่ะครึ่งแต่ว่านี่จะหมุนแบบวงกลมเลยอันนี้ เราจะเล่นอันนี้กันเดี๋ยวนะอันนี้ผมคงจะไม่เล่นอ่ะ อันนี้อ่ะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะดูเขาเล่นไปก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก็เราทำแบบเราจะได้เตรียมตัวถูกนะว่าจะเขาเป็นยังไงบ้างนะจริงๆแล้วผมไม่รู้นะว่าบัตรนี่กี่บาทในการเล่นนะไม่รู้เดี๋ยวก็จะไปถามว่าบัตรมันราคากี่บาท โอเคที่เริ่มไปได้คนนี้มันเริ่มไปนะยังค่อยๆอ่ะค่อยๆค่อยๆยังไม่เยอะอะไรยังได้อยู่ เดี๋ยวเลย โอ้ easy อะครับ easy เกินงั้นนี่แบบคงจะไม่พนามือพี่หรอกน้องโอ้โห มาชอบลอ โห โอ้ยมันตั้งค้านตรงนั้นเลยโอ้ มาแล้ว ก็โอเคนะเดี๋ยวก็จะเตรียมเข้ากับเนี่ยไวกิ้งคุณไวกิ้งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเตรียมเข้าไวกิ้งกันดูว่าจะเป็นยังไงแล้วทีนี้ผมแบบสงสารเขาเหมือนกันนะแบบเขาไม่เคยเล่นนะแบบผมเคยแบบหนักกว่านี้มาแล้วก็แบบ easy easy แค่นี้ผมก็สงสารเขาว่ากลัวว่าจะร้องไห้แบบกลัวแบบจะร้องหาแม่อย่างนี้นะครับเขาไม่เคยเล่นอ่ะก็ดูนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับการที่จะขึ้นเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพอก่อนนะผม นักสู้อย่างผมไม่เคยกลัวใครถ้าคุณมาทำผมผมก็หนีฮะ มีแน่นอนนะผมเร็ว
มี แน่นอน
ไม่คือแบบ ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมของผมนะผมที่แบบผมจะขึ้นแบบ อะไรไวกิ้งอะไรแบบเนี้ย แต่ที่อยากบอกก็คือ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะ
กำลังใจด้วย อันนี้แบบก็
พอได้นะ
พอได้ฮะพอได้แล้ว
ใจผมอ่ะเข้มแข็งร่างกายก็ผมเข้มแข็งกว่านะผม
อย่าร้องเดี๋ยวอย่าร้องนะถ้าขึ้นแล้วร้องเดี๋ยวมีโดนนะเดี๋ยว
ไม่ร้องแน่นอนนะครับผม ถ้าสาวๆดูวิดีโอเนี่ย
ครับ
ใจผมแข็งแน่นอนนะ
ครับเดี๋ยวเราดูนะมันจะเก่งมันกับปากหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับ
ไปนี้ก่อน
เขาเรียกว่าอะไรวะ Top Gun เหรอ อันนี้เขาเรียกว่า Top Gun ทุกคนไม่ใช่ไวกิ้งเขาเรียกว่า Top Gun ก็ราคาตั๋วก็จะอยู่ที่60นะครับ60 บาท
ผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ อันนี้ผู้เล็ก
โอเค เอา Top Gun 2ครับ โอเคก็ได้แล้วครับตั๋วครับเดี๋ยวไปกันเลย ลุย ก็โอเคนะก็ขึ้นมาแล้วกับนี่ครับอะไรนะไวกิ้งเนี่ยผมจำชื่อแม่งยากใช่ไหมเนี่ยรอมาแล้ว
โอเคครับผม
คือเมื่อกี้เขาบอกเขากลัวเขาค่อยนั่งตรงกลางครับโอ้โหกลัวเกินนะครับผมแบบนั่งหน้าดีกว่าไม่เห็นกลัวครับ easy เกินไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะโอเคมาแล้วทุกคนมาแล้วเริ่มไปแล้วบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมโอ้ย เรื่อยๆนะเรื่อยๆนะชิวๆชิวๆได้อยู่ครับ โอ้ยโอ้ย ก็รู้สึกดีอยู่นะ
Astaga, astaga. Astaga.
โอ้ อัสกาดา อัสกาดาอัสกาดา โอ้ โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ โม โอ้ โอ้ เฮ้ยว้าว โอ้
Ora, hore.
โอ้ โอ้ยแม่งโอ้ยจริงๆโอ้ยไม่โอ้ โอ้ โอ้
Ora, hore.
โอ้ โอ้ยเค
Ora,
โอ้ดูดิแม่ง
hore.
ดูเพื่อนดูเพื่อนผม
Ora, hore.
โอ้ โอ้ย ทุกคนดูดิมันโลกมันคือโลกมันโอ้ยโอ้ยลอย โอ้ คือแบบ เอาไอ้ตั้งกูค้างอีกมันตั้งค้างอ่ะเฮ้ย
ยอัลลอฮ์
โอ้มาชาลา
บาร์
โอ้มาชาลามาชาลา
ตะกะ
โอ้โอ้ย โอ้ย โดนตั้งค้างโอ้ โอ้ โอ้ แม่ง เลือดลงหัว โอ้ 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 การิม
เอ
ไหวไหมไหว
อผมไม่อุทานอะไรนะครับผม
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวอ่ะไหว ดูมันขึ้นลงนะครับผมมือถือกูจะตกแล้วนะ
โอ้ยมาชาลอ
อัลลอฮฺอักบัร
มันก็ดูเองนะกันดูคนท่านผู้ชมก็ดูโอ้ โอ้มันตั้ง
ตั้งค้างนะ
มันตั้งค้างมันตั้งค้างเลือดลงหัวกูลอยหมดแล้วเนี่ย
มันตั้งค้างนะ
ตั้งค้างนานมากเลือดลงหัว โอ้
อินชาอัลลอฮ์
โอ้
ฮุราฮุเร่
ไอ้โคตรเท่ โอ้
ช่วยกูด้วย
โอ้
Astaga ya Allah.
โอ้มาชาวเราทุกคน โอ้วัดได้ โอเคเดี๋ยวว่า
ยืไม่พูดกู
ไปเคลียร์ด้านล่างเลยเดี๋ยวไปเคลียร์ด้านล่างนะว่ามันเป็นยังไงนะคือแบบแม่งสุด ก็โอเคทุกคนตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เราต้องบอกความรู้สึก ที่เราขึ้นมาแล้วนะ คือจริงๆอ่ะตอนแรกผมดูจากด้านล่างอ่ะแม่งไม่เท่าไหร่เลยอ่ะพอเราขึ้นไปจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่ะลองบอกดิมันจะเป็นยังไง
Astaga Amazing มากนะครับผมคือแบบ นะไม่คาดคิดนะครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่ถึงตาเราก็ไม่รู้สึกนะครับผม
แม่งอันนี้ของจริงเลยคือแบบแม่งดูตาดิตาลอยคือบอกว่าคือแม่งอ้วกแตกครับทุกคนลงมาแล้วอ้วกแตกคือแบบโอ้โหแม่งเกินอ่ะ
ดูมือฮะ ดูมือครับผมดู
มือก็สั่นเลย <laughs> ผมอ้วกแตกอ่ะคือตอนที่มันค้างเมื่อกี้ตอนค้างด้านบนเมื่อกี้อ่ะ
เห็นกูไหม
แม่งเลือดลงแล้วแบบโห ลงมาแล้วอ้วกแตกทุกคนคิดดูดิผมไปที่ดรีมเวิลด์นะยังไม่อ้วกแตกเลยอ่ะแต่มาที่นี่แค่เล่นอันเดียวอ่ะอ้วกแตกทุกคนลองคิดดูแล้วถ้าใครอยากเล่นนะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมการเล่นนะครับก็นะทุกคนจริงๆอ่ะของที่ดรีมเวิลด์มันจะมีของเยอะนะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็สุดเหมือนกันทุกคนเว้ย คือแม่งสุดจริงอ่ะถ้าไม่สุดจริงผมไม่อ้วกนะเนี่ย นั่นแหละ แล้วถ้าใครมานะผมก็ขอฝากเตือนนะโทรศัพท์อะไรนะก็เอาไว้ตั้งด้านล่างนะอย่าพาขึ้นไปด้านบนนะไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าโทรศัพท์ตกแล้วมันจะแตกอ่ะแล้วแม่งจะเสียหายและผมก็ขอฝากเตือนไว้ก่อนถ้าจะขึ้นแบบเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร
ตับกันไวกิ้งอะไร
ท็อปกันใช่ไหมเขาเรียกนั่นแหละก็ต้องระวังเรื่องมือถือนะไม่ต้องพาขึ้นไปจะดีกว่าก็ตั้งไว้ด้านล่างนะครับไม่งั้นถ้ามันตกเนี่ย
ใช่
มันจะเป็นเรื่องนะครับก็นั่นแหละ คือมันก็ความสุดเนี่ยก็ไม่แพ้จากที่กรุงเทพนะทุกคนก็สามารถมา ลองกันได้นะครับ ที่ปัตตานีบาซ่านะครับ ปัตตานีก็มี
บาซ่าปัตตานีนะครับผม
ครับ
ปัตตานี
ปัตตานีปัตตานีบาซ่า
เหมือน กัน แล้วก็ผมดูแน่นอนว่า BangDul เนี่ยเขาจะโดนลงโทษหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องบอกอยากรู้ก็ไปดูในช่อง Restart นะครับผมนะตรงนี้
ใช่ครับ
ข้างในนะหมอ
อยากรู้ก็ตามไปดูที่ช่อง Restart Boom นะครับโอเคครับก็สวัสดีก็พอจะหอมปากหอมคอนะครับ
โอเคนะครับผม เด็ก
ก็วันนี้ก็
เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ตัวไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันหน้าสวัสดีครับ